สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya channel นะคะ วันนี้ก็เมนูไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ อันนี้นะคะหน้าตาที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มีน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยมากค่ะ เราก็จะตักราดด้วยน้ำต้มซีอิ๊วนะคะ ให้เนื้อไก่ฉ่ำๆไปเลยค่ะ ฉ่ำมากเลยค่ะ เนื้อไก่ก็จะมีความนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบก็มีไม่เยอะนะคะทำง่ายๆค่ะ ก็จะมีหลักๆก็มีขิงแก่ค่ะ เราใส่ขิงแก่แล้วก็กระเทียมบุบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยรากผักชีค่ะ เราก็บุบๆหน่อยนะคะ รากผักชี จากนั้นเราก็จะเอาน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปนะคะผงปรุงรสนะคะ ตามใจชอบนะคะ ชอบน้อยชอบมากก็ขึ้นกับเราค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ นี่คือหัวใจของ <laughs> ไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ มีแค่นี้นะคะ ก็จะนำไก่ลงไปต้มนะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก40 นาทีนี่แหละค่ะ เราก็จะจนเราเช็คว่าไก่สุกดีนะคะ นี่ค่ะ เนื้อไก่ก็จะหน้าตาสวยงามมากค่ะ เราก็จะมาเช็คดูว่าน้ำมีสีสันที่น่าทานหรือยังนะคะจากที่เราสังเกตดูก็จะยังไม่เข้มข้นนะคะ เราก็จะเติมซีอิ๊วดำหวานลงไปอีกนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันของไก่แล้วก็น้ำต้มไก่ซีอิ๊วเรานี่ดูดีแล้วก็น่ากินค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อไก่ก็จะสุกสวยงามมากเลยค่ะ สีก็โอเคแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำราดไก่ต้มซีอิ๊วเรานะคะ ตัวหลักก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ ขิงแก่กระเทียมนะคะ พริกสดทั้งเขียวและแดงและก็ผักชีนะคะ จากนี้เราก็นำไปปั่นได้ลักษณะนี้นะคะ นี่คือน้ำซุปต้มไก่ซีอิ๊ว อันนี้ไก่ที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะก่อนทานเราก็จะนำน้ำต้มซีอิ๊วไก่นี่มาราดให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ความอร่อยมันก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาทั้งสีสันแล้วก็ความอร่อยนะคะทำก็ไม่ยากทำง่ายนิดเดียวค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ kunya channel ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามการทำคลิปอาหารของ kunya channel มาโดยตลอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์ให้ kunya channel ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตาม kunya channel ค่ะ